กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมครูเปาครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนตอนนี้ก็มี PROMOTION ใหม่เช่นเดียวกันนะครับเทรดสุดปังรับทริปสุดฟินใครสนใจอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศกับ Forex for You รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับ ในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนไปดูข่าวเกี่ยวกับการค้าจีนและสหรัฐ ทำเนียบขาวเปิดเผยว่ารายได้จากการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียไม่เพียงพอที่จะชดเชยผลกระทบที่รัสเซียจะได้รับจากมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐแล้วก็สหภาพยุโรปสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สหรัฐ สหราชอาณาจักร และก็ EU ได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่เพื่อที่จะโดดเดี่ยวรัสเซียจากเศรษฐกิจโลก อย่างไรก็ตามมาตรการดังกล่าวไม่ได้รวมข้อจำกัดการซื้อน้ำมันและก็แก๊สจากรัสเซีย ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของรัสเซีย ทางด้านของนางเจนซากีโฆษกทำเนียบขาวกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าจีนและรัสเซียเนี่ยมีส่วนแบ่งเศรษฐกิจโลกน้อยกว่ากลุ่มประเทศ จี เซเว่น ซึ่งรวมไปถึงสหรัฐและก็เยอรมนีมากๆ นั่นหมายความว่าการค้ากับจีนเนี่ยไม่สามารถชดเชยผลกระทบของการคว่ำบาตรได้ ธนาคารโลกนะครับหรือว่า World Bank เปิดเผยว่าส่วนแบ่งเศรษฐกิจจีนคิดเป็น สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั่วโลกนะฮะหรือว่าขออภัยครับ ขณะที่รัสเซียเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่ม จี เซเว่น อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะ ด้านกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียและก็ยูเครนยังคงเป็นปกติ และก็ปฏิเสธที่จะเรียกการโจมตีดังกล่าวว่าเป็นการบุกรุก ขณะเดียวกันครับกรมศุลกากรของจีนก็ได้อนุมัติการนำเข้าข้าวสาลีจากรัสเซียทั้งนี้นะครับจีนเนี่ยเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของรัสเซียกับยูเครน โดยทั้งสองประเทศนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Belt and Road Initiative ซึ่งเป็นแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระดับภูมิภาค ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นความพยายามของจีนที่จะขยายอิทธิพลไปทั่วโลกนะครับสำนักข่าว Infoquest แปลแล้วก็เรียบเรียงกันมาอีกข่าวหนึ่งครับเมื่อเราพูดถึงรัสเซียกับยูเครนแล้วนะครับทุกท่านแหมเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าก็สร้างเสียงฮือฮาพอสมควรเลยเกาหลีเหนือยิงอีกแล้วนะครับยิงขีปนาวุธวิถีโค้งจากจุดที่อยู่ใกล้กรุงเปียงยางครับ เกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธวิถีโค้งมุ่งหน้าสู่ทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกจากสถานที่แห่งหนึ่งใกล้เขตซูนัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานนานาชาติกรุงเปียงยาง โดยห่างจากใจกลางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร คณะประธานเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้กล่าวต่อไปว่าสนามบินดังกล่าวกลายเป็นสถานที่ทดสอบยิงขีปนาวุธมาแล้วหลายครั้ง รวมถึงการทดสอบยิงขีปนาวุธพิถีโค้งนะฮะพิสัยใกล้สองครั้งเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาสำหรับขีปนาวุธล่าสุดที่เกาหลีเหนือยิงสู่ทะเลเนี่ยมีเพดานบินสูงสุดประมาณ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ยิงได้ไกลเป็นระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรการยิงขีปนาวุธในวันนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ก่อนเกาหลีใต้จัดเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ เก้า มีนาคม ท่ามกลางความหวั่นวิตกของเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะเดินหน้าพัฒนาขีปนาวุธในช่วงเวลาที่นานาชาติให้ความสนใจต่อสถานการณ์ที่รัสเซียยกกองทัพบุกยูเครนและก็ยังเป็นการทดสอบขีปนาวุธครั้งแรกของเกาหลีเหนือนับตั้งแต่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธมากเป็นประวัติการณ์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับและนี่ก็เป็นข่าวที่แสดงถึงความคืบหน้านะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกจะสังเกตเห็นได้ว่าแหมตอนนี้เกือบจะทั่วทั้งโลกเลยนะครับก็มีความขัดแย้งเป็นของตัวเองแล้วนะครับนักทุนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ